สมาชิกใหม่ แมวดำ แมวจร ดูขี้ตายังเกอะกังอยู่เลยนะคะ เก็บมาเมื่อวาน เก็บมาเมื่อวาน เมื่อวันอังคารนะคะ เมื่อวันอังคาร วันอังคารที่ห้า เดือนสิงหาคมนะคะ ถ่ายคลิปไว้เพื่อเป็นหลักฐานจะได้จำได้ว่า เก็บเปียกปูนมาวันที่เท่าไร ยังไม่อดนมเลยนะคะ สงสัยได้กินนม จะกินนมกับข้าวโพด หางกวักด้วยนะคะ หางกวัก ผอมนะคะ ตัวจริงผอมมาก ถ่ายคลิปก็เลยทำให้ดูตัวใหญ่นิดนึง แต่ตัวจริงเขาผอมมากๆ ผอมมากจริงๆ นี่ ดูคุณเธออ้วนตึบใหม่ๆมานี่ผอมผอมผอมเหมือนกันเลย ผ่านมาสองเดือนดูนางสิ อ้วนกลมเลย ข้าวฟ่าง ไอ้ ไอ้ข้าวโพดเรียกผิดข้าวโพด ข้าวฟ่างกินนมอิ่มแล้ว ไปไหนแล้ว ตั้งชื่อว่าเปียกปูน บ้านนี้เจอแต่แมวจริงๆ ไม่เก็บก็มองผ่านไม่ได้ ถ้าไม่เห็นจะไม่คิดมากเลยนะคะทุกคนจริงๆ เห็นแล้วก็ต้องพยายามจับแล้วก็พามาอยู่ด้วย กว่าจะจับได้ก็เป็นอาทิตย์เหมือนกัน เขาอยู่ข้างทางกับพี่น้องกันสามตัว อีกสองตัวยังจับไม่ได้ เป็นแมวสองสามสี เดี๋ยวจะพยายามจับมาให้ครบ ทั้งพี่น้องทั้งครบสามตัว กลับมาอยู่ด้วยกันที่บ้านนี่แหละ มีบ้าน มีคนกอด มีคนหอม จนสิ้นอายุขัยนะลูกเปียกปูน ดูแลกันไป คงพบเจออะไรมามากมายถึงหวาดกลัวนะคะ ตอนที่แรกจับจับนี่จับไม่ได้เลยขู่วิ่งหนี กว่าจะทำความคุ้นเคยให้ก็เป็นอาทิตย์เหมือนกัน แต่มาอยู่แล้วก็ยังขู่ๆยังกลัวๆบ้าง ข้าวโพดหนูจะเคี้ยวสิลูกมันจะขาดลูก จุกหนูมันจะขาด มันมีจุกเดียวด้วยลูก เปียกปูนดูดูนะทุกคนดูขี้ตาเช็ดไปแล้วนะยังออกเรื่อยเลย เปียกปูนครับ ไหนไม่ดูหางนี่หางกวากด้วยหางงอหางงอหางงอนะลูก อยู่กับแม่นะลูกนะ แม่สัญญาว่าจะดูแลเองจนสิ้นอายุขัยนะลูกมา จับมือกันหน่อยจับมือไว้จับมือแม่ไว้นะจับมือไว้เราจะไม่ปล่อยมือกันนะลูก แมวทุกตัวบ้านนี้รักหมดทุกตัวนะคะเป็นแมวจรทุกๆตัวดูดูกินดีๆลูก กินดีๆนะลูกอ่ะ แม่นงก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ใจดีนะคะมีเมตตา คอยที่จะ support ส่ง sub มาให้เพื่อซื้อนมแพะอาหารเปียกทรายแมวให้เด็กๆกินนะคะ โถ่เอ้ยดูนะทุกคนผอมไหมนะผอมไหมดูสินี่นี่นี่ตรงนี้นี่นี่กระดูกสันหลังขึ้นตรงนี้นี่นี่นี่กระดูกนี่นี่ดูผอมผอม ผอมมาก ไม่เกินอาทิตย์หนูต้องอ้วนแน่ๆลูกแม่รับรอง ดูนี่ดูดูข้าวโพดสิ อ้วนตึบเลยลูกอ่ะกินดีๆลูกนมลูก ไม่ให้กินก็ร้องอ้อนพันแข้งพันขาอยู่นั่นแหละ ก็ฟางเอ้ย ก็ฟาง เดี๋ยวเดี๋ยวใครใต้ตู้ใครใต้ตู้ดูดิ โอ้ข้าวหอม หอม หอม <laughs> อันนั้นก็แมวโดนปล่อยเหมือนกันตัวนี้เลี้ยงมาตั้งแต่ตายยังไม่ลืม โอ้โหดูดฟินเลย เปียกปูนหนูยังดูดนมไม่เป็นนะลูกเดี๋ยวหัดดูดนะลูก ใครเขาบอกว่าเลี้ยงแมวแดมไม่ดี ไม่เชื่อหรอกเนาะถ้ารักสีไหนก็รัก ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า